และในวันพุธที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้ทราบผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์
ผู้ที่ได้คะแนนอันดับ1 บี้ครับ อันดับ2จู อันดับที่3อา อันดับที่4นุกนิก อันดับที่5เอื้อ นั่นหมายความว่ามิวและพล เป็นผู้ที่ได้คะแนน2อันดับสุดท้าย ซึ่งได้คะแนนรวมกัน 17.42%
ที่จริงมันก็แอบซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบว่า คือหนูมานั่งคิดดูอะไรเงี้ยมันจะมาซีเรียสกับมันมากทำไมอะไรเงี้ยมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ดีอะค่ะคิดมากไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าสมมติว่าที่นี่ทำดีก็โอเค จะกลับบ้านไปก็ยิ้มได้ครับ
ก็กดดันครับ เราได้อยู่อันดับสูงเนี่ยคือ อย่างที่บอกว่าเหมือนกับเขาให้ใจเรามาแล้วเราให้กลับคืนไปไม่ครบที่เขาให้เรามาเนี่ยเรากดดันเหมือนกัน ก็ทดแทนด้วยการโชว์ครั้งต่อไปให้ดีเท่ากับที่เขาให้เรามาครับ
ครับมันเป็นผลของการซ้อมครับ <laughs> ต้องรู้เลยว่าถ้าซ้อมหนักนี่คือได้ผลแบบนี้ฮะ ถือว่าสำหรับตัวผมถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าคนอื่นจะมองไงก็ช่างแต่ว่าตัวผมนี่คือวันนี้คือสุดยอดครับ
และนี่คือผลจากความมุ่งมั่น ตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเขา 7 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว